ก็สวัสดีทุกคนใช้ออกซิเจนหายใจในตอนนี้ด้วยผมวันนี้อยู่กับการจัด tier list Dragon Ball Legends นั่นเองนะ เนื่องจากว่ามีคนเนี่ยขอผมเข้ามาประมาณนึงเลยนะครับก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเราก็ไม่ได้จัด tier นานแล้วนะครับเลยมาอัปเดต tier สักหน่อย โดยผมได้ทำการตั้งช่อง tier ต่างๆไว้นะ ซึ่งมันจะไม่ใช่ช่องแบบว่าเป็น Z เป็น S เป็น A นะครับ คือตัวละครบางตัวเนี่ยมันเก่งนะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีความสามารถในการใช้งานมันได้ดีอ่ะแล้วก็ถ้ามันได้อยู่ทีมที่ดีมันก็จะเก่งนะครับ แต่บางตัวนี่คือเก็บไว้เป็นตัว buff อย่างเดียวอะไรอย่างงี้เนาะ อ่ะเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยครับ โอ้โห พี่คนนี้อย่างเท่อะ กดติดตามหนึ่งก็ กดกระดิ่งหน่อยละกัน แล้วก็อืมเดี๋ยวแม่งฝีมือกากชิบเป่งเลย กด dislike แม่งเลยกันว่าเดี๋ยวเขารอวะกดไลค์กัน คือข้างล่างเนี่ย มันจะไล่เป็นแบบว่าเนี่ย ข้างล่างจะเป็นตัวละครใหม่สุดนะครับ แล้วก็ไล่จนมาถึงเก่าสุดนั่นเอง โดยผมเนี่ยจะขออนุญาตนะ ไอตัวตั้งแต่ตรงเนี้ยคือถ้าเกิดว่ามันสามารถลากรวมได้มันจะดีมากเลยนะครับ คือตั้งแต่เนี่ยโอ้โหเยอะมาก ผมผมอยากเอาไว้แบบว่าเป็นตัว buff หมดเลยเนาะ อ่ะ อันนี้ก็จะไว้เป็นรอเซนไคนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันเป็นรอเซนไคเลย ตอนนี้รู้สึกว่ามันยังไม่ได้เซนไคใช่ไหมบาเบตัวนี้ผมก็จำจำหน้าไม่ได้แล้วนะครับ อันนี้เป็นตัว buff อันนี้ก็รอเซนไคก็จะดีนะครับ รอเซนไค อ่ารอเซนไค เนี่ยผมจะ speedrun เลยนะครับ ทุกคนจะได้ดูแบบว่าจังหวะที่ชาร์จตรงนี้มันเต็มแล้ว let's go อ่าก็จากที่ผมเนี่ยทำการยัดตัวละครที่มันค่อนข้างจะเก่ามากๆแล้วนะ เอาลงเข้า tier list เรียบร้อยที่มันแบบว่าเป็นตัว buff มันนะครับ หรือมันอาจจะไม่ใช่ตัวละครที่เอาไว้ buff ซะทีเดียว แต่ผมมองว่ามันไม่สมควรจะหยิบมาเล่นอ่ะ เออประมาณนี้มันจะเป็นตัวละครที่เป็นตัวละครเอาไว้เสริมทีมให้เก่งขึ้นมากอะครับ อ่า โดยตรงนี้ผมรู้สึกว่าตรงนี้มันเริ่มเล่นได้แล้วนะในช่วงของตั้งแต่ Ultra ของโบเอยโงกุนบูไคโอเคนเนี่ยมันจะสามารถเริ่มเล่นได้นะครับตัวละครนี้เนี่ยผมให้มันอยู่ตรง tier นี้นะ ตัวมันเก่งนะครับ สามารถพลิกเกมได้นะ ถ้าเกิดว่าคุณมีฝีมือมากพอเนี่ย คุณแทบจะแบบว่าหลบ damage ได้เกือบทุก damage เลยนะครับ มันเก่งมากๆ แถม combo ก็ยาวมากๆเลยครับ ข้อเสียคือ damage มันเบาเท่านั้นเองนะ เจ้าป่าเบเนี่ยผมให้ว่ามันเนี่ยเป็นตัวละครเก่งนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณมีฝีมือที่เข้มมากพอนะ เข้มปาส เดี๋ยวผมจะมานั่งย้อนรีวิวให้ฟังอีกทีนึงเนาะว่าแต่ละ tier ผมให้เป็นตัวไหนบ้าง อันนี้ผมจะหยิบตัวละครให้ทุกคนดูก่อนนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะหยิบให้แบบว่าให้ดูนะว่าผมเนี่ยให้ระดับไหน อ้าว มันจะ feel feel นี้นะครับ ไอ้โกจิต้าเนี่ยตัวซุปเปอร์ไซย่าเนี่ยในมุมมองผมเนี่ยมันไม่ถึงขั้นไคโอเคนนะ มัน มันแอบอ่อนกว่านะครับ ถึงมันจะเป็นตัวละครที่เน้นพลิกเกมอ่ะ แต่ผมมองว่าพลิกเกมของมันเนี่ย มันก็ยังไงอยู่นะ ก็ขออนุญาตเอาไว้ตรงนี้กันนะครับ คือผมมีหนึ่งดาวแดงนะ แล้วผมก็หยิบไปเล่นบ่อยด้วยครับ รู้สึกว่า damage มันเนี่ยแทบจะพลิกไม่ได้เลยนะ อืม ผมพูดจริง แล้วก็มาที่ตัวละครถัดมานะ ก็คือเจ้าโงกุนไคโอเคนตัวนี้นั่นเองนะครับ โดยในส่วนตัวผมมองว่าให้มันเก่งนะนี่ ผมให้มันอยู่ ไอ้สองตัวนี้มันคือตัวเดียวกันนะครับ อันนี้คือร่างธรรมดา นี่คือร่างแปลงนะ คือถ้าเกิดว่าคุณจัดการเวลาดีๆเนี่ยสามสิบวินะครับ คุณสามารถ เออแบบ มันโคตรแรงเลย ไม่รู้จะใช้คำไหนดีอะ แม่งแรงมากเลยครับ ช่วงที่มันเซ็งไคใหม่ๆ แต่ว่าผมเนี่ยมีดาวน้อยมาก ก็เลยไม่ได้เอานำมา showcase ให้ดูนะครับ ถ้าเกิดว่ามันพร้อมเนี่ยคงเอามาโชว์ให้ดูนะ แล้วก็ทรังตัวนี้ก็ล่าสุดเซ็งไคไปนะ ผมก็ให้ว่านี่เป็นตัว buff ทีมที่ดีเหมือนกันนะครับ ทรังตัวนี้ โลเซ เอาตรงผมมองว่ามันไม่ค่อยเก่งแล้วนะครับ ผมพูดจริงๆนะ รู้สึกว่ามันไม่ค่อย work นะ ผมให้ไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะ ผมรู้สึกว่ามันต้องรอการ์ดเฉพาะตัวนะครับ ถึงมันจะเซ็งไคแล้วก็ตาม แต่รู้สึกว่ามันยังง่อยอยู่เลยนะครับ อ่ะ Android สิบเจ็ด สิบแปด ผมให้เป็นรอการ์ดกับรอทีมเหมือนกันนะ ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยไหวแล้วนะครับ เอ็ม ยู ไอ ผมให้ว่านี่มันเก่งนะ เอ็ม ยู ไอ อ่ะ ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยเข้มๆหน่อยอ่ะ คุณสามารถใช้งานมันได้ดีมากๆเลยนะครับ ขั้นสาม เป็นไม่ได้ผมโคตรอยากให้เซ็งไข่นะเว้ย <laughs> ตัวเนี้ยแม่งอยากให้เซ็งไข่มากเลย แม่งโคตรอ่อนเลยอ่ะ ผมพูดจริงแม่งใช้การ์ดเยอะไปถึงจะได้ unique อะ ฟุก้าทาบิออน ฟุก้าทาบิออน ผมมองว่า อืม เอาตรงรอเซ็งไข่ก็น่าจะ work มากนะครับ ฟุก้าทาบิออนเนี่ย คือมันก็เก่งนะครับ อ่ะบางตัวเนี่ยที่มันแบบ noob ๆอ่ะ อย่างเช่นไอ้พวกเนี้ย คือบางทีผมมองว่ามันไม่ค่อยมีคนเล่นแล้วอะ เข้าใจ feel ไหม เออ ผมก็เลยแบบว่าไม่อยากจัดมาครับ ผมอยากเอาตัวละครที่มันเก่งระดับหนึ่งเนี่ยมาใช้ให้ดูนะ ที่จริงฟุก้าทาบิออนเนี่ยอยู่ประมาณนี้ได้เลยนะครับ เนื่องจากว่าทาบิออนมันเข้มอยู่นะ อ่ะโวต้านี่ผมขอไว้เป็นตัว buff นะครับ ตัวฟรีผมไม่อยากนับนะ ยู แอล Vegito ผมให้ว่ามันเก่งถ้าเกิดว่าคุณมีฝีมือมากพอนะครับ บูแดง บูแดงนี่ก็ถือว่า damage มันโอเคอยู่นะ ก็ถือว่าไว้รอทีมรอการแล้วกันนะครับ ไอ้นี่มันเป็นตัวเล่นเอาฮา ผมไม่อยากนับอะ ทิ้งเลยนะครับ แล้วก็นี่ ทั้งที่ผมให้ว่านี่นะครับ มันเก่งนะถ้าเกิดว่าคุณฝีมือเข้มปาสพอ ไอ้ตัวนี้ก็ประมาณเฉยๆนะครับ ที่จริงมันก็ดีนะ สองตัวนี้ที่จริงมันดีนะ คุณสามารถนำไปเล่นได้นะ อ่ะแต่ผมมองว่าผมไม่รู้จะไว้ไหนอะ อ่ะ คูลเลอร์ คูลเลอร์ผมให้ว่าแม่งเก่งเลย คูลเลอร์เลยนะครับ เก่งมาก ถ้าเกิดว่าคุณมีฝีมือ ยู แอล โบลี่ก็เก่งเหมือนกัน อ่า ตัวเพิ่งมาเลย Android สิบเจ็ด ทิ้งเลย Super สิบเจ็ด อ่า ฮังบีสเนี่ยผมให้เป็นตัวที่สามารถพลิกเกมได้นะครับ คือพี่แกคนเดียวสามารถจบเกมคนเดียวได้เลยนะ ถ้าเกิดว่าคุณเข้มเหมือนเดิมนะฮะ พิกโกโลนี่ผมให้แม่งนี้เลยครับ เอาจริงรอเซงไคก็ได้นะพิกโกโลอะ รอเซงไคเลยนะพิกโกโลตัวนี้ ปังเนี่ยยังเล่นดีอยู่เลยนะครับ เป็นตัว buff ที่เยี่ยมมากๆ เอาไว้ตรงนี้นะครับ อ่า นี่ดาวแดง ไอตัวนี้นี่ถึกมากเลยนะ คือผมมองว่าถ้ามันมีการ์ดแจ่มๆกว่านี้แม่งจะตึงโคตรๆเลยนะครับ ไอตัวนี้ผมให้ไว้อยู่ตรงนี้นะครับ เป็นตัวเก่งตัวพลิกเกมเลยนะ ผมชอบมากๆตัวละครนี้ แล้วก็เจ้าสามารถตัวนี้ทิ้งเลยนะครับ เจ้าทรังเบจิต้า อันนี้ผมให้ไว้ประมาณสักมันเก่งนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณมีฝีมือนั่นเอง อ่ะ อาจจะลายตายนะครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงอยู่ได้นะ <laughs> คือแม่งจอมันใหญ่อะ อ่ะ แล้วก็อันนี้ก็สามารถเก่งนะครับ ถ้ามีฝีมือแถมมันฮิวเนี่ย มันเป็น main heal ทั้งเพื่อนเลยนะ มันเยี่ยม แล้วก็โกเตราบูนะครับ ตัวเก่งตัวตึงระดับไอ้ตลอดกาลนะ ไอ้สองตัวนี้เนี่ย มันเข้มมากๆเลยนะ ทั้งบีสกับโกเตราบูไอ้สองนี้มันเข้มจ้าดเลยนะครับ แล้วมูวี่ก็มาเป็นของเดือนนี้ซะด้วยนะ โอ้โห เรียกได้ว่าทีมมูวี่มัน comeback แน่นอนนะฮะ อ่ะ แล้วก็ Android สิบเจ็ด นี่ อืม มันเก่งนะครับ ตัวเนี้ยมันเก่งนะ แต่ผมมองว่าอยู่ตรงนี้แล้วกันเนาะ เพราะว่ามันออกเป็นแนวตัวทีม ตัวที่เอาไว้ส่งเสริมทีมให้เก่งขึ้นอ่ะ ไม่ใช่มันนะเป็นคนที่เก่งนะครับ แล้วก็ Hit Ultra Hit Ultra นี่เอาตรงนะ ผมว่ามันบางนะครับ ผมรู้สึกว่ามันตายบ่อยมากเลยนะ เอาว่าถ้าเกิดมันเก่งแล้วกันนะครับ คุณมีฝีมือ ไอ้ตรงเนี้ยมันจะ feel feel เหมือนพวกนี้เลยนะครับ แต่ว่าช่องเนี้ยมันต้องใช้ฝีมือมากกว่าช่องนี้เท่านั้นเองนะครับ อืม ประมาณนั้นเลย อ่า อันนี้ตัวฟรีนะครับ ไอ้สองตัวนี้เนี่ย ผมขอใส่ไว้ตรงนี้นะ เพราะมันตัวเดียวนะครับ อ่ะ อันนี้ผมให้ว่ามันเก่งนะ ถ้าคุณมีฝีมือเหมือนกันนะครับ ผู้เฒ่าเต่า ผู้เฒ่าเต่าก็เก่งนะ เนื่องจากว่ามันทำใช้ประโยชน์ได้นะครับ มันมีประโยชน์นะครับ ทั้งโรเซอัลต้านะครับ มันเก่งถ้าเกิดว่าคุณมีฝีมือที่เข้มปาสมากพอแล้วนะ แล้วก็ โอ้โห เฮียนี่ ผมให้เมตาเลยกันนะครับ แม่ง อ่ะ เมตานะครับ ชื่ออะไรผมลืมแล้ว ผมลืมชื่อแล้ว ใครจำชื่อไม่ได้ก็ฝากบอกไว้นะครับ ผมลืมแล้ว ผมให้เมตาเลยนะ อ่ะ เซลล์ตัวนี้นะครับ ขั้นที่สองแปลงร่างได้ ผมให้ว่ามันเก่งนะ ถ้าเกิดว่าคุณฝีมือเข้มพอ ตัวซ้ำผมขอวางโยนทิ้งเลยนะ ทั้งก็เหมือนกันนะครับ เก่งถ้ามีฝีมือ แล้วก็ไอ้งงกุศาเบต้า เหมือนกันเลยนะ เก่งถ้ามีฝีมือนะครับ บูอัลต้า อืม ผมให้ว่าเก่งเหมือนกันนะ เก่งถ้าเกิดว่าคุณมีฝีมือที่เข้มมากพอนะครับ การ์ดเขียวก็ดีด้วย ไอเนี่ย ผมให้เมตาของจริงนะครับ แม่งเข้มมาก เอานี้ออกก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวมีคนเข้าใจผิด <laughs> เอาไอ้นี่ <laughs> ให้เป็นตัวที่เก่งที่สุดในบรรดาบัฟแล้วกันนะ อ่า จีเรน จีเรน ให้มันเก่งนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณฝีมือเข้มปาสมากพอ อันนี้ผมให้ว่ารอการ์ดแล้วกันนะครับ ไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่ น้องเคเวีย น้องเคเวียตัว main ของผมเลยนะฮะ ตัว main พอนตัวฟรีทิ้งไปเลยนะครับ อ่ะ ทิ้งทิ้งทิ้ง ไอ้พวกเนี้ยคือตัวฟรีผมไม่ค่อยอยากนับนะ ถามว่าเก่งไหม ผมให้คำว่าเก่งถ้ามีฝีมือกันนะ ไอ้ฟรีสามตัวเนี้ยเนี่ย แต่ว่าผมไม่ค่อยได้เล่นนะ เพราะงั้นก็เลยไม่ขอออกความเห็นแล้วกันนะครับ อันนี้ผมขอทิ้งเลยนะ ตัวฟรีพวกนี้ เพราะว่าเนื่องจากผมคิดว่าหลายๆคนคงไม่เล่นอยู่แล้วนะครับ ตัวฟรีเนี่ย ปิกโกโรส้มแน่นอนเก่งถ้ามีฝีมือนะครับ อ่า แกมมาก็เหมือนกันนะครับ โอ้โห ตาลายหมดละ เก่งถ้ามีฝีมือเช่นเคยเลยนะครับ อ่า ไอตัวนี้ อืมผมก็อยากให้มันเก่งเหมือนกันนะ มันเป็นตัวระดับเดียวกับผู้กล้าทาบิออนเนี่ย มัน feel feel เหมือนผู้กล้าทาบิออนเลยนะครับ เอาเป็นผู้กล้าทาบิออนอยู่ไหนนี่นี่อยู่นี่อันนี้ประมาณนี้เลยนะครับ เป็นตัวรอทีมรอการ์ดอะเนาะ ซึ่งมันก็มีทีมของมันแหละ แต่ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเข้มครับ อันนี้เป็นตัว buff แล้วกันนะ ชาลอตเนี่ย อืม ชาลอตผมก็มองว่าเล่นได้นะ ในส่วนตัวจริงๆอะ <laughs> ผมรู้สึกว่าชาลอตมันเล่นได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเลือกขั้นที่มัน perfect กับทีมของเราเนี่ย ชาลอตจะเป็นตัวละครที่ใช้งานได้สนุกประมาณหนึ่งนะครับ เอาเล่นเพลินๆอะแต่ว่าแน่นอนฮะ มันไม่คนมันไม่นิยมใน พี วี พี อยู่แล้วเนาะ เพราะงั้นผมขออนุญาต drop มันลงมาเป็นตัว buff ไปเลยนะครับ เนื่องจากว่าคิดว่าคงไม่เล่นอยู่แล้วนะครับ อันนี้ตัวฟรีนะครับไม่ค่อยเก่ง ไอ้นี่แหละแม่งตัวเข้มปาสอง meta นี้เลยนะครับ Ultra เบจิโต้บลูเนี่ยมึงเข้มไปไหนไม่รู้นะ อืม แล้วก็โกฮังตัวนี้ ผมรู้สึกว่า ผมยังไม่เคยเจอคนเล่นไอ้ตัวนี้กับผมเลยนะ เพราะงั้นผมตอบไม่ได้จริงๆนะครับ ผมขอใส่ไว้เป็นเอาตรงนะ ผมรู้สึกว่ามันไม่เก่งมากนะครับ เอาไปรอทีมรอการนะ ผมยังไม่เคยเจอโกฮังตัวนี้เลยนะใน พี วี พี เนี่ย อ่า เซลนี่ ผมให้มันว่าเก่งเหมือนกันนะครับ ถ้ามีฝีมือเนี่ย มันเป็นตัวละครที่มีความสามารถเหมือนผู้กล้าทาบิออนนะครับ แต่ว่ามันจะเหนือกว่าในความสามารถต่างๆนั่นเอง แล้วก็ในส่วนดอยฟรี อ่า กีนิว กีนิวเนี่ยผมให้นี่เลยนะครับ มันเก่งนะ ถ้าเกิดว่าคุณจัดทีมให้มันดีๆเนี่ยไม่ตลกเลยนะ แม่งเก่งมาก แม่งถึกโคตรเลยนะครับ ลองไปดูคลิปที่ผมสู้กับไอ้หนึ่งร้อยอันดับสิบสมัยซ้อนอะแม่งเอาทีมกีนิวมาที่มันเป็นทีมม่วงอะแม่งถึกมาก ถึกจนน่ารำคาญอะ คูโดไอ้พวกเนี้ย ผมให้มันอยู่ระดับเดียวกับกีนิวเลยนะครับ เพราะว่ามันเข้มพอๆกันเลย ส่วนโงกุนตัวฟรี อันนี้ก็ damage ไม่ค่อยหวือนะครับ อ่า ก็ตัวละครนี้เลยนะครับ โงกุนนาเมก ผมให้เป็น meta ของซีซั่นนี้เลยนะ เข้มมากๆ แถมยังมี buff อยู่ด้วยนะครับ แล้วก็โกฮังเด็ก ผมมองว่าเป็นตัวที่ meta นะ อ่ะ เอาไว้พลิกกงพลิกเกมอะไรได้นะครับ ผู้เฒ่าเต่า เอาไว้เล่นเอาฮาได้อยู่นะครับ ผู้เฒ่าเต่า <laughs> ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ผู้เฒ่าเต่า ไอ้ตัวนี้ผมไม่เคยเจอ เอ๊ะ ผมก็ไม่รู้ เอาเป็นว่าเก่งถ้ามีฝีมือกันนะครับ รู้สึกว่าความสามารถมันเยอะด้วย อ่า ตัวนี้ผมรู้สึกว่ามันเก่งนะครับ ถ้าคุณมีฝีมือมากพอ แล้วก็ตัวนี้ด้วยนะครับ ส่วนผู้กล้าทาบิออนมันเป็นตัวฟรีนะ ขอวางไว้นี่เลยนะครับ ตัวล่าสุดของเรานั่นเอง เอาไว้เป็นตัว buff นะ ผมคิดว่าคนคงไม่ค่อยหยิบมาเล่นหรอก เพราะความสามารถมันไม่ได้แน่นปักนะครับ มาเดี๋ยวเรามา recap กันหน่อยนะครับว่ามีอะไรกันบ้าง อย่างแรกเลยนะช่อง meta นั่นเองจะมีเจ้าโงกุลโกฟิสตัวนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมอธิบายทีละตัวนะว่าทำไมผมหยิบพวกนี้มานะครับหนึ่งเลยตัวนี้มีการ cover chain นะครับ แล้วก็ damage ที่ค่อนข้างแรง สับสีแบบว่าเป็นตัวละครแรกนะที่ทำการสับสีแล้วย้ายสีไปเลยนะครับ การฟ้าก็เข้ม อ่า แถมสับตัวรีเกตหลบ รีเรียกอะไรอะรีการ์ดบ้าง แล้วก็รีเรียกการ์ด รีคีโอ้โห เยอะมากๆ ความสามารถรีเลือดอีกนะครับ คือผมมองเป็นตัวที่ครบเครื่องมากๆสับเป็นฟรีเซอร์แล้วแบบว่าการ cover change สิบวินาที แถมการ์ดเขียวฟรีเซอร์เรียกไพ่ถึงสามใบนะ แล้วก็ยังรีเกจหลบอีกนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนเราตายเนี่ยผมก็เลยมองว่ามันเข้มมากๆเลยนะ ผมรู้สึกผมยังเล่นอยู่ในปัจจุบันเนี่ยอัลต้าบีโต้นี่ โอ้โห ไม่รู้จะสรรหาอะไรมาว่ามันนะครับ damage มันดี อ่า มี blast armor การ์ดเขียวมันตึง มัน cover change แบบว่า ยังไงมันลงมาในสนามเนี่ยห้าม rising แล้วนะ แล้วก็ลบเกจหลบหนึ่งครั้งด้วยนะครับ แถมแม่งล็อกการ์ดฟ้าห้ามต่อ combo สวนแม่งอีกนะครับ แม่งตึงจริงๆนะตัวละครเนี้ย อันนี้ผมก็ให้มันเข้มมากๆ ฝั่งนู้นเนี่ยตีเราใช่ไหม แล้วคีเขาจะหาย สิบห้า นะครับ ต่อครั้งที่ตีเรา แล้วก็ยังรีเลือดให้ตัวเองประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ ผมจำไม่ได้แล้ว ไอ้โต้เนี่ยบางตัวที่ผมไปเล่นนะ ตีโงกุนนางเมกไม่เข้าด้วยซ้ำนะ ผมมีแค่สี่ดาวเนี่ย ตีโงกุนนางเมกไม่เข้านะ เพราะมันตีเลือดมันเด้ง ตีเลือดมันเด้งนะครับ combo โต้เข้าไปไม่สุดนะ แถมการ์ดเขียวกัน cover change อีกนะครับ ถ้าเกิดว่าจะจับตอนที่แบบว่าใช้การ์ดเขียวแบบว่าตอนที่เรา unique เต็มเนี่ย มันจะแบบเข้มมากๆเลยนะ ทั้งการ์ดฟ้า ultimate รีเกจหลบ โอ้โห ultimate เพิ่มโคตรๆเลยนะครับ แรงสุดๆไปเลย แล้วก็มาในส่วนของตัวเก่งพลิกเกมได้นะครับ ก็คืออัลต้าตัวนี้นะ คือถ้าเกิดว่ามันเหลือมันเนี่ย ผมก็ยังมองว่ามีโอกาสที่เราจะสามารถพลิกเกมได้นะ เพราะว่าผมเนี่ยเคยใช้ไอ้หมอเนี่ยหนึ่งสามมาแล้วนะ แต่ปัจจุบันเนี่ยผมไม่ได้นำไปเล่นแล้วนะครับ เพราะว่ามีไอ้โต้ อืม ไอ้โต้เนี่ยมันกดบารมีนะครับ กดแบบกดเละเป็นขี้เลยนะ เพราะว่าแดงไง และไอ้นี่มันบางเป็นทุนเดิม บางมากๆ ผมมีหนึ่งดาวแดงนะไข่เค็มเนี่ย แต่ว่ามันบางเกินนะครับ ต่อให้มันจะชาร์จรีเกนหลบโต้รัวๆได้เนี่ย มันก็ยังไม่คุ้มที่จะนำไปตายนะครับ ต่อมาตัวละครนี้เลยนะ เป็นตัวละครที่ชนะไอ้เจ้า อ่า โงกุนโกฟีสได้อย่าง perfect เลยนะ อย่างตอนมันสับสีเนี่ย มันชนะเจ้าโกเอโงกุนได้นะครับ และตอนมันกลับสีเดิมมันชนะฟรีเซอร์ได้นะครับ คือมันเป็นตัวละครที่เอาไว้แก้ทางไอ้ตัวนี้เหมือนกันนะ ระดับหนึ่งเลยนะครับ ความสามารถมันก็โอ้โหอยู่มาหลายสมัยแล้วผมไม่รู้จะอธิบายไงนะครับ การ์ดเขียวดี หมัดดี การ์ดฟ้าดี อ่า แล้วก็รีเกตหลบดีอะไรอย่างนี้นะครับ ในส่วนของทางบีสเนี่ยก็โอ้โหยังเหมือนเดิมนะ ไม่มีเปลี่ยนแปลงนะครับ มีแต่เก่งขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าทีมมูบี้ที่ไหลเวียนเข้ามานะ ก็ ultimate ดี unique ดี หมัดดี การ cover change ดี อะไรดีไปหมดนะครับโคจิต้าบูก็มี unique ที่ดีนะครับ ทำให้ combo ฝั่งนู้นเนี่ยไม่ยาวนะครับ แต่ว่าโดนโต้แก้ทางได้นะ โต้เป็นตัวละครหนึ่งที่ถ้าเกิดว่า เวลา unique ของเจ้าโคจิต้าบูมันเต็มนะครับ มันจะ drop ไพ่หมัดของฝั่งนู้นเนี่ยออกนะครับ ให้เหลือแต่บาส แต่ว่าโต้เนี่ยเป็นตัวละครที่ไม่โดน drop ไพ่ออกนะครับ เพราะงั้นเนี่ยมันต่อยต่อได้รัวๆเลยนะ แถมการ์ดฟ้าของโต้ก็เป็นท่าพุ่งเข้าไปนะครับ ในการปิดชีพโคจิต้าบลูได้อย่างสวยงามอลามแท้เลยนะ อ่า ก็เก่งนะครับ เอาตรงมันเก่งนะ ultimate drop ไพ่ rising รีเกตหลบ แล้วก็ damage การ์ดฟ้าที่ดี unique ที่ดีนะครับ โรเซอัลตร้าตัวนี้ก็แจ่มมากๆเลยนะ อาการ์ดเขียวปุ๊บอ่าแล้วก็ทำการเรียกการ์ดฟ้าเรียกหมัดอะไรอย่างงี้นะครับ เมื่อโดนแล้วติด paralyze ทำให้ตัวกระตุกเส้นกระตุกนะฮะ อื้อหือต้องใช้แบบหมอนวดมานวดให้เลยนะตัวละครนี้ถือว่าเข้มมากๆนะครับ แถมตีไปประมาณ เจ็ดแปดใบอย่างเงี้ยตีน้อยกว่าไอ้ไอ้นี่อีกเนี่ยแม่งเนี่ยตีน้อยกว่าไอ้หานี่อีกนะครับ อ่า แล้วเรียก ultimate ขึ้นมือนะ โดยที่ขณะไอ้นี่แม่งแค่ buff เฉยๆแม่งอย่าง noob เลยนะครับ ขอแวะด่าหน่อยเถอะ ไอ้ตัวนี้ถ้าเกิดว่ากดไพ่ที่เป็น Dragon Ball เนี่ย ผมรู้สึกว่ามันจะได้การ cover change นะ ซึ่งผมไม่รู้ว่าการกี่วิประมาณ ห้า วิมั้งครับ เท่ากับว่ามันเป็นตัวละครที่สามารถควบคุมการใช้ cover change ได้ถือว่าตึงมากๆเลยนะ แล้วมันก็ต่อ combo ได้ยาวเลยครับ แล้วก็มีคนในไลฟ์บอกผมว่าถ้าเกิดว่ามันกดการ์ดเขียวตอนเพื่อนมันตายเนี่ยมันจะมีความสามารถการ์ดเพิ่มขึ้นอีกนะ แล้วก็ที่ผมเจอมาเนี่ยมันมี endurance มันมีแบบว่าความสามารถที่เข้มพอสมควรเลยนะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยผมขอสรุปโดยย่อเลยนะ เพราะว่าไม่งั้นคลิปไปยาวเกินไปนะครับ ตัวละครพวกนี้คุณสามารถนำไปเล่นได้นะ อันนี้คือทุกตัวนี้เนี่ยย้ำนะครับว่าต้องเซ็งใครนะ ตัวละครไหนได้ ตัวละครไหนเซ็งใครได้ ต้องเซ็งใครก่อนนะครับ ไม่ใช่คุณเอาไว้นี่สามดาวมาเล่นแล้วมาบ่นผมนะ damage ตอนเซ็งใครแล้วแม่งตึงมากเลยนะครับตัวละครนี้เนี่ย อ่า โดยส่วนรวมเนี่ย โดยส่วนตัวแล้วส่วนรวมบ้างเลยโดยส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าพวกนี้เป็นตัวละครที่เล่นได้นะครับ แบบว่าเป็นทีมเล่นกับไอ้พวกข้างบนเนี่ย อ่า อย่างอันเนี้ยอาจจะเป็นทีม อ่า Universe Left อย่างเงี้ยนะครับ เอาไปเล่นกับเจ้า Go Freeze อะไรแบบนี้ หรือโต้นะครับ นี่เล่นสามตัวนี้เลย โต้เหลือง โต้บู แล้วก็ต้าบูนะครับ เอาไปเล่นกันสามตัวอย่างนี้ก็ได้นะ ถือว่าไม่แย่เลยนะครับ พวกมันก็จะโหดมากๆเลย ส่วนขั้นสามตัวนี้ก็อาจจะเอาไปเล่นกับแบบ อ่า เป็นทีมไซย่านะครับ หรือว่าซุนแฟมิลี่ เล่นเป็นโมโนบูก็ได้นะครับ อย่างไอตัวละครนี้นะครับ ขั้นสามเบต้าใช่ไหม จับคู่กับโกคูนาเมกแล้วจับคู่กับโกฟรีสอีกทีนึงนะครับ เพราะว่ามันรับ buff สีน้ำเงินเช่นกันนะ ก็ประมาณนี้เนาะ เนื่องจากว่าทีมมันเข้มอยู่แล้วนะครับ พวกนี้มันเก่งอยู่แล้ว ไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไง แต่ว่า บางจังหวะเนี่ยมันต้องใช้ฝีมือในการเข้าสู้นะครับ อย่าง เอ็ม ยู ไอ เนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณใช้ unique gauge ไม่ดีเนี่ย ก็อาจจะเสีย unique gauge ฟรีๆได้บ่อยครั้งนะครับ ในส่วนของรอทีมรอการ์ดนะ ตัวละครนี้เนี่ยมันเป็นตัวละครที่ เก่งประมาณนึงนะครับเบจิต้าเนี่ย แต่ข้อเสียคือไม่มีการ cover เอ้ยไม่มี cover change เลยนะ คือลงมารับ damage โง่ๆเลยนะครับ ส่วนวิทนี่มันผมเห็นเล่นส่วนใหญ่เอาไปไว้เป็นตัวเลขการ์ดเขียวนะครับ มันก็ไม่ค่อยมีประโยชน์กับทีมมากนัก แต่ว่าถ้าเกิดเล่นเป็นทีมที่จัดดีๆเนี่ย มันก็สามารถทำให้เก่งได้นะครับ ไอตัวนี้ผมก็ ลึกๆผมอยากให้เซ็งไข่มากนะ เพราะว่า damage มันค่อนข้างเบานะครับ หรือถ้าเกิดมันมีการ์ด unique ของมันก็จะเก่งขึ้นเยอะมากๆเลย พวกนี้ก็เหมือนกันเลยนะ ถ้าเกิดว่ามีการ์ดมี unique อะไรเงี้ย มันจะเก่งขึ้นระดับหนึ่งเลยนะครับ แต่บางตัวนี้ก็อาจจะไม่มีนะในอนาคต ไอ้พวกนี้คือผมก็คาดหวังให้มันเซ็นไคในอนาคตนะครับ โดยเฉพาะเนี่ยเจ้าโกเบตัวนี้คือมันนานมากแล้วนะครับ เซ็นไคสักที แล้วก็ซามัสหน้าเน่านะครับ มึงเซ็นไคสักที ตาเหลืองด้วยนะครับ แล้วก็ไอเชียนี้ด้วยนะ <laughs> อยากให้เป็นใครมากๆเลยนะครับ บาดักนี่ก็เป็นตัวละครที่คนอวยให้เซ็งไคเยอะเหมือนกันนะ ผมก็อยากให้เป็นเซ็งไคเหมือนกันนะ บาดักตัวนี้จะได้เข้มๆหน่อย ที่เหลือก็จะเป็นตัวละครที่เอาไว้ buff ง่อยๆนะ ไม่ค่อยจะมีอะไรมากมายแล้วนะครับ ก็โดยสรุปแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำการเอาพวกเนี้ยอ่าแปะเป็นภาพเอาไว้ให้อะเนาะอ่าแปะไว้ตรงโพสต์ของของช่องผมนะครับ เผื่อใครอยากเอามาเปรียบเทียบนะ แล้วก็มาแสดงความคิดเห็นกันนะครับ หรือถ้าใครดูคลิปนี้จบแล้วเนี่ยคุณมีความคิดเห็นยังไงเนี่ยคุณสามารถคอมเมนต์บอกผมได้เลยนะ เพราะบางทีเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เพราะนี่เนี่ยย้ำนะครับว่าความคิดเห็นส่วนตูดของผมเท่านั้นนะ ไม่มีการแบบว่าไปด่าของใครมานะครับ ประสบการณ์ พี วี พี ของผมล้วนๆเลย ซึ่งผมก็เป็นแค่ผู้เล่นคนหนึ่งครับที่เสนอหน้ามาทำคลิปสอนพวกคุณเท่านั้นเองนะครับ โอเค เอาไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผม let's go บ๊ายบาย